กะลาหือมา
กะลาฮือมาเด
โอ้โห
พบกับมันมือเสือเนาะ
ใช่
เหมือนด้วงอะไรสักอย่างนึงเลยอ่ะ
ได้ป่ามา
โอ้โห
อันนี้เตดอยค่ะ
แตงดอยเนาะ
ดิบเนาะ
30 บาทจ้ะ
ปูนาเนาะซอกคนเดียวเนาะปลาไหลไซส์แบบบิ๊กเบิ้มแล้วเนี่ยนุ่มไหม
ล้ำขนาดเนาะ
ครับสวัสดีทางผ่าน เป็นตลาดข้างทางของชนเผ่าอาข่านะครับ วันนี้ยังก็มาเจอของละสวัสดีเจ้าคุณเอียง
สวัสดีเจ้า
โอ้โห
พบกับมันมือเสือเนาะ
มามือเสือ
เอาไปเยี่ยงกินเจ้าทำอะไรกิน
มันมือเสือ
อันนี้
ครับ
โอ
ของบ้านห้อจีน่าร้อนนี่
โอ้สวัสดี
อันนี้
ท่านหอจี
ครับนี่
100
น่าร้อย
อันนี้100 บาท
<laughs> อูดูธรรมา
เราอุดูทมา
เอออุดูธรรมา
<laughs>
100 บาท
โอ้โห
ปอด
มันมือเสือนะครับแล้วมันตีนหมีนี่คนละแบบเหรอ
อาคานี่หมอเช
อันเดียวกัน
โมเช
โมเช
หมอเชหมอเช
ครับ โอ
ไปต้มกินเนาะ
้
เออตัวจีหอได้แล้วเกจีหอได้แล้ว
อลังการมากนะตอนนี้
เอาไปแกงกะ
ครับ
แกหอได้
ทำของหวานได้ก่อน
คอว่าหอได้เหรอ
โอ้โห
โอ้นี่50 บาท
นี่ <laughs>
นี่ห้าสี่
ครับ
อันนี้100 บาท
จ้า
โอ้ยยกมาแป้ข้างเดียวนะ
โอ้แต่มันมือเหมือนมือเสือนะเหมือนมือเสือเหมือนตีนหมีนะครับ
เฮ้ยอุดหนุนอย่างดีนะกันเนอะ
เออ ครับดูก่อน
หนอก็มีนะมาริไม้ก็มี
นอมี
นอดองบลิดไหม
นี่หอมี นี่มามี
นี่เรียกอะไรนี่
อันนี้อาข่าเรียกว่า
มา อาคานี่อาเบะ
อาเบะ
อาแบะ
อาเบะ
อาแบะเนาะ
อาเบะน้ำพริกน้ำผึ้งหน่อดอง
มี
นี่นอโซ
หน่อส้ม
อะไรนะ
อันนี้ผักกา
ผัก
ผักกาด
อันนี้ยอพัทอ
กาด ผักไผ่ เนาะผักไผ่กินกับลาบ
โอ้หน่อก็สวย
หนอก็มีหนอสวยๆเลย
อันนี้ 50กะ
จ้า
ครับ
54 54
อุดหนุน50มันอยู่ได้หลายวันอยู่ก่อน2 วัน 3 วัน
สว่าสาบานี่
ได้ละคะ
มาแล้วมาแล้วมาไอ้อันนี้
มันจะเสียกะอ๋อ
อ๋อมันจะเสียครับเสียดายเนาะ
อ๋อเป็นอัน2 วัน 3 วันจะเสียอีก ทำไมเสียง่าย
<laughs>
นี่
อ่ะ
มี54 54เหรอ
ไม่แต่มันไม่ได้กลับบ้านเลย3
ไอ้ 54
วันจะกลับบ้านมันจะเสียไหม
มาเสีย มาเสีย
อ่ะ
อยู่ได้
ไม่
ว่า
กี่วัน
เคยแน่ใจ
สาบานี่มาเสียหรอ
กำลังตกลงกับแม่ค้ากันถ้าอยู่ได้หลายวันก็จะอุดหนุนแต่ถ้าอยู่ได้นิดเดียว
แม่ถ้าว่าอีก 3 วันจะกลับ
จ้า
ไม่ได้ทำอาหารเนาะครับ พอดีเราอยู่อีกหลายวันอยู่
เจ้า
อันนี้
ครับ
ผักกูดก็มีไม่ได้ทำอาหารต้องเดินทาง
เนี่ยผักกัวมี
อุดหนุนผักไผ่ไหม
ไม่ได้ทำอาหารถ้าซื้อต้องซื้อที่อยู่ได้หลายๆวัน
<laughs> ผักไผ่ผักแพรว
หน่อดองหน่อส้มมาซื้อได้ค่ะ
ครับ
นี่ปากกาตาหอมี
แต่ข้าวต้อง
ทางผ่านไปไหนนะครับตอนนี้
นี่ยพัทอมี
อ๋อเราจะไปที่แถวเที่ยวดอยผาหมีเจ้าผาฮีผาหมีเจ้า
จังหวัดเชียงรายเนาะครับนี่คือทางผ่าน
เจ้าข้ามจังหวัดเจ้าข้ามมาทางฝาง
ครับ
แล้วก็แม่อายแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปสู่ เขตแม่จันเจ้าอันนี้เป็นตลาดอาข่าบ้านเลยนะคะ
ครับ
ค่ะบ้านลบผู
อาลาฟู
บ้านลบผูค่ะ
รอบฟู
เล่าฟู
บ้านลบผู
เล่าฟู
ลบผูลบผู
จะแวะมาอุดหนุนได้เดี๋ยวหนูเดินนี่นะเดี๋ยวดูแวะมาอีกรอบนะ
บ้านลบผู
ครับเดินดูก่อนป่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับแกล่างหือ
ค่ะ
แกลาฮือมาเด
มา
คือละมา
เดี๋ยวหนูมาอุดหนุนทุกอย่างเนี่ย
ครับ ลองมาเดินดูฝั่งนี้
ระวังหัวสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้
กล้วย
อะไรคะ
า
สวัสดีคร
มีหัวายแน่
บโอดูธรรมา
ค่ะไหวหนอปลา
หวาย
เขือก็สวย
ครับ
10 บาท เขือ10 บาท
นี่
10 บาท10 บาท
ค่
โอ
มะเขือม่ว
ะ
้นี่
ง 10 บาท
คั่วใส่นั่นอร่อย
ใช่ค่ะ
เอาไปผัดชะอม
ครับ
ผักกะเพราก็มีเนาะ
ค่ะ
ของท้องถิ่น
มีหลายอย่างเลย
มีหลายอย่างนี่เชดา
ครับ <laughs>
เป็นกาผัดไข่เนาะ
ผักเชียงดาเนาะ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูดูก่อนนะคะมีไหม เกี้ยตัวเอง
เกี๊ยสนไหมอดังไฟเนาะ
นี่หน่อเอาไหม
หน่อหวาน
ครับ
ใช่
หน่อหวานหน่อหวานมีชา
ชา
ครับ
โอ้ข้าวโพดก็มี
ข้าวโพดหวาน ข้าวบาท
หวาน ครับ ราคาไม่แพง
เกี้ยขายมาเท่าไหร่น่ะ
อันนี้25 บาทอ่ะ
25
ค่ะ
25 บาท
เออ อุดหนุนในเกี้ยดีกว่า อุดหนุนโอ้โห
ดังไฟโอ้
ใหญ่
ใหญ่มาก
ค่ะ
หน่อยักษ์
เบียร์จะให้ดูว่ามันใหญ่แค่ไหน ดู
ครับ
ใหญ่นอได้ไหนมาคะนี่
อันเนี้ย ได้ป่ามา
โอ้โห
ใหญ่มาก
เฮ้ยมีชุดอยู่ในมาเยอะ
<laughs> ใหญ่มาก
ได้ บนดอยมาเนาะ
ได้ของบนดอยค่ะ
ๆครับ
อุดหนุนไม่เกี้ยละกันเพราะว่าเราไม่ได้ทำอาหาร
ครับ
เจ้า
กลับบ้านอีกหลายวันอยู่
อันนี้จะขอเนี่ย
เราเหมือนกันเนาะ
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น <laughs> อ่ะ
ค่ะ 25ค่ะ
25
25 25
อันนี้ห้าเหรอบูอันนี้10 บาทเอ้งมาละเนี่ย
โอ อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ตะไคร้ 10 บาท
อันนี้ 20
อุดหนุนคนละหน่อย
ค่ะ
20นะ ตลาดพื้นบ้านของก็
เอาที่เก็บไว้ได้หลายวันเนาะ
ราคาก็ไม่แพงนะครับ
ค่ะเดี๋ยวว่าอะไรวะ
ครับ พริกแห้งก็มี
อันนี้ซื้อไม่ได้ไม่ได้ทำอาหาร
เนี่ยไม่เสีย
ผักซื้อไม่ได้เนาะ
เจ้า
ค่ะ
อุดหนุนร้านอย่างสองอย่างนะครับ
ขายดิบขายดีนะคะ
ค่ะ
บรรยากาศร้านมันงามเดี๋ยวแม่เดี๋ยวอุดหนุนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ชื่อม่วงเดี๋ยวดูไปอุดหนุนนะ
ครับ
ค่ะ
เดินดูก่อน
25 บาท
เจ้า
คนละหน่อยเนาะ
ค่ะ
โอ้อันนี้อะไรเนี่ย
มะนาวลาเมะ
โอ้มะนาวก็สวย
พอละ 10 บาทเอง
อันนี้แตงว่าอะไรเนี่ย
อันนี้เตดอยค่ะ
แตงดอยเนาะ
แต่จ้าเจ้า
โอ้อันนี้แตงดอยสีอะไรไปทำพันกะ
เอ้ยใช่ค่ะที่เดนี่ค่ะ
ไปปลูก
เจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ฟักทองก็ม
พัดทีอก็ม
มะนาว
ี
มะนาว
มะนาวลาเมะ
ไรเมล็ด
ครับ ไรเมล็ดเนาะ
น้ำมันเละ
ขายถูกๆเลยเท่าไหร่นะ
อันนี้10 บาทเองกอละ 10 บาทเองเจ้า
โอ้10 บาทเอง
พอคุณแม่บอกหน่องามงามนะ
โอ้ปอกหนอสวยมากเลยอ่ะ
เออ ใช่
เหมือนด้วงอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอ่ะ
อันนี้หน่ออะไรคะ
หน่อจีซอค่ะ
อู้
ครับ
นี่หน่อจีซอ
เอ๊ะ มิ้น
โอ้นี่รังมิ้น
นี่มีค่ะลามีเจ้า
ได้ที่ไหนมานี่
รังมิ้น
อันนี้ตั้งแต่นับพืชเดือนห้าเรารักษามานานแล้ว
โอ้
อ๋อรักษาเก็บรักษาทนุถนอมไว้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เพิ่งเอามาขาย
อืม
เพิ่งเก็บเอามาขาย
ใช่ค่ะ
ครับ
สุดยอดเลย
อ๋อครับ
เจ้า
ลังมิ้นลังมิ้นขายลังเท่าไหร่น่ะ
อันนี้ลา อันนี้ลาเนี้ย100 บาทอันนี้ 130เลือกเอาเลย
อ๋อ
อ๋อครับ
มีน้ำเยอะกว่าที่100อ่ะ
อืม
อ๋อ
เจ้า
ครับ
นี่100ไม่แพง
ไม่แพงนะเรารักษามานี่ก็ไม่แพงแล้ว
แวะมาแวะมา
ครับ
รักษามาหลายเดือนแล้วเจ้า
จ้า
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่น้ำผึ้ง
นอดองนอดองช่วงนี้ก็พักเยอะแยะเนาะ
หนอดอง ผักต่างๆมากมายครับ
ผักชะอมมาแล้วโทษหนอยักษ์ไหม
ถ้ามีอยู่ค่ะอะไรเหรอคะ
ครับ หน่อ
หนอยักษ์ ยักษ์จริงๆ
ก็จะเห็นก็อลังการนี่จะเป็นหน่อเนาะ
หนอ
แล้วก็มัน มือเสือนะครับ
มันมือเสือ
นี่ ครับ
หมุนคนละหน่อยหน่อยหน่อยนี่ก็ 25กะซาวมาได้กะ
ค่ะ ค่ะทราบค่ะ
อุดหนุนแก้วแล้วกันไปพรได้ใช้
โอ้
ขอบคุณมาก
น่ะ
คนเฒ่าคนแก่ที่บ้านได้ใช้ดังไฟเนาะทำ
คนละหน่อยเนาะ
ค่ะ
อาหารครับ
ขอบคุณค่ะ
เหลืออีก2 ล้าน อุดหนุนคนละหน่อยผักนี่เก็บไว้ในรถไม่ได้เสีย
บรรยากาศข้างทางก็จะคลาสสิกนะครับ
เจ้าขอบคุณเจ้า
ช่วงนี้ก็ของขายหน้าฝนเนาะ
อันนี้แหละได้ใช้100%คนเฒ่าที่บ้านชอบทำอาหาร
ครับ
อันนี้เขียวว่านานได้
เก็บไว้นานได้เลย
ใช่นะ
ขอบคุณเจ้ากำลังมาเดโน่
กำลังมา ไล่อุดหนุนเกี๊ยะเนาะครับ คนเฒ่าคนแก่ได้ทำอาหารครับใครดีใครดีครับ
อุ่นเหรอ ดูไอเบียร์ดูได้3 ถุงล่ะ
ครับ
60เยอะเลย
ไปอุดหนุนร้าน แรกเอาอะไรดีเนาะก่อนเดินทางต่อ
อันนี้ไม่เสียเหรอ
ไม่เสียเนี่ยอะไรนี่10 บาท
เมล็ดไม้เหรอ เมล็ดไม้เอาไปนึ่งกินกับอะไรดี
เอาให้พุทธคนเฒ่าเผากิน ขายดีขายดีนะคะ
ครับ
นี่3 วันไม่เสียเนาะ
ไม่เสียมา
แก่ไหมจะแก่ไหม
<laughs>
ไม่แก่หรอก
แม่บอกว่ามันเนี่ยเก็บไว้3 วันกลัวมันจะเนาะ
ครับอะไรอุดหนุนเมล็ดไม้และกันเพกา
จะไม่อร่อยเท่าไหร่เนาะต้องรีบกินนะ
นะครับ เอาไปให้คนเฒ่าคนแก่ที่บ้านทำอาหาร ของมักของชอบนะขายดีขายดีนะครับ
ไปจ้า คนละหน่อย
มาเด้
ขับเลยมาสักพักหนึ่งตอนนี้ก็อยู่กันที่บ้านป่าตึงนะครับ ตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ก็เห็นมีของขาย ก็มาแวะกันนิดนึงนะครับ มีน้ำผึ้งป่า ลำไยก็มีนะครับ
จริงไหว้กล้วยดิบนี่แหละว่าถ้าเขาจะเอาไปไหว้น่ะหรือว่าเอาไปกินลูกถ้าไปไหว้กล้วยดิบนี่แหละดีที่สุด
อ๋อ
ตั้งแต่นะคะ
กล้วยดิบ
30 มี30
เดี๋ยวโวกมาเอาหนึ่งนัก
<laughs> ดูก่อนเนาะ ครับ
30มันเดี๋ยว
มันมาชุกเตรียมได้ถ้าชุกมันก็จะ
3-4วันได้กินละ
การมีตั้งวันนะครับนี่
เจ้ามีตึง
ถึง
อ๋อ
วัน
วัน
การมีตั้งวันเนาะ
เจ้า
บ้านป่าตึงเนาะ
เจ้าบ้านป่าตึงบ้านป่ากลุ่มหมู่ 8
ครับ มีทุกวันครับ
ขนม
มีตึงวันอะ
คุณบ้านก็มาขายนะครับ
ทองม้วน
จ้า
ทองม้วนทำเองก่อน
<laughs>
ของหวานแห้ง
ของหวานแห้งนี่ห้อยขายเต็มเลย
เจ้า
ครับ
เนี่ยปุ่นเอามาตะกี้นี่
นี่
เจ้าหลานเอามาส่ง
<laughs>
เปิดเอาพักเดี๋ยวว่าหันเดี๋ยวมุนนะ
ไก่เมืองตัวฮะ
ครับ ไปเดินดูต่อนะ
ไก่เมืองไก่เมือง
ก็เพิ่งยังไม่ถึงบ่ายสองดีของก็เริ่มวางขายกันแล้วนะ
ไปยังไง ราคาตามนั่นเจ้า
ตลาดมีทุกวันเนาะ
ไก่เมืองเผาเรียบร้อย
ไก่เมือง
3 ตัวร้อยกะ
ครับ
3 ตัว 400เจ้า
พอนึ่งเรียบร้อยก็มีฮะโอ
เจ้าฮอนึ่งไก่เจ้าฮอ้นึ่ง
อ๋อนึ่ง
แน่
ไก่เมืองเจ้า
ไก่เมือง
จ้า
น่ากินน่ากิน
3ตัว 400
อ๋อนึ่งไก่เมืองเนาะ
ตัวเท่าไหร่
นึ่งไก่
นี่200เจ้า
ขน
ขนม
ม
อันนี้ 160 140
ครับ
มีเฮ็ดมีบัดแดงนัดเขามีผำหั่น20
ครับ
บาท
ผำซาวบาทเนี่ยนะ
ผำ20 บาท 20 บาท
สาหร่ายอีกชนิดหนึ่งครับ
มีประโยชน์มากเอาครัวมาแบบ
ตอนนี้ของยังไม่เต็มเนาะ
ย่างเห็ดหูหนูก็มี
ของยังไม่เต็ม ครับ
ขนมก๊อบแก๊บ
กระเจี๊ยบ
กระเทียม
เห็ดหูหนู
ออกที่บ้านกันค่ะเพาะ อ๋ออันนี้ถุงตะไดน่ะ
<laughs>
9 บาทเจ้า
รสอย่างห้อง เค็ม
บาร์บีคิวกับเกม
บาร์บีคิวกับเค็ม
บาร์บีคิวสักถุงไปกินเล่น เสบียงเริ่มหมด <laughs> ข้าวต้มขนมมีเปเลอร์นี่
ครับ
ขนมหลายอย่างเลย
แม่ค้ากำลังทยอยมากันเนาะ
เจ้า
ทยอยมากันเรื่อยๆ
ครับ <laughs>
ขนมอย่างน่ะ
ข้าวเมาเจ้า
ข้าวเม่า ขนมพื้นบ้าน10 บาทเอง กล่อง10 บาทอิ่มเลยนะนี่
ครับ10บาท 10 บาท
ขอบคุณเจ้า เจ้า
ไปเดินดูต่อ
มีลองกองตัวป่ะ
ครับ
ลองกองตลาดก็อยู่ติดกับทุ่งนาข้างหลังนะ
ครับตอนนี้ก็เริ่ม
กองปะตึง
ไถนากันละ
ลองกองปะตึงจิ้มก่อนซื้อ
ลองกองลองกอง
อะไรเนี่ย
ชิมได้
ถ้าหวานก็ซื้อเลย ได้หวานก่อน
หวานครับส้ม
หวานอมส้ม
ตะกี้กินลำไยมา
มาเก็บใหม่เจ้าเก็บใหม่
นอ
กินลำไยมานี่มันก็แล้ว
ลำอยู่
นอ
ว่าโอ๊ย
30 บาทแล้ว
ไม่ไร นี่นอไม่ไรของแท้
นี่แกะเรียบร้อยละ
อันนี้ดาวไปแกงดิบเนาะ
30 บาทจ้ะ
ครับ
แกงเล็กๆนี่อร่อยอร่อย30 30
บาท กินแล้วค่อยเสียใจ
เฮ็ดสดเฮ็ดว่ะพริกสดหอย
พริก หอยเลยถุงเดียวเนาะ
หอยมาหอยยังอะค่ะหอยสลิงเชอรี
หอยเชอ่รี่
พวกนี้น้องไม่ดองอาหารบ่อย
หน่อไม้ดองถุงละ10 บาทไม่แพงครับ
ผักกาดดอง จำจอง
10 บาทเองจ้าป่าน้อยปูนาก็
5 บาทเอง
โอ้
มีนะ
ไม่แพง
ปู
เจ้า
โอ้
ปูนาก็มีค่ะ
ปูนาเนาะซอกคนเดียวเนาะ
เจ้าชอบคนเดียวเจ้า
ปูนาเป็นๆครับ
สดๆเลยเจ้านี่
สดเลยจ้า
นะ อยากกินแกงปูเลย
ครับ
ปลาสร้อยปลาซิวน้อย
มีปลาน้อยด้วยนะ
โอ้ข้าวสาลีสีม่วงก็ได้กินนะ
ข้าวสลีม่วง
ก็แค่เนาะ บ้านเยอะมาก
มีทุกวันเลยนะที่สำคัญเนาะ
มีตึ้งวันไข่ขึ้น
ครับ
จ้าไม่ทุกวันจ้า
ไข่ไปแอลน้ำพุร้อนปะตึงเนาะ จะอยู่ก่อนใต้มือเจ้า
ครับ
อ๋อข้าวสาลีม่วงแน่จะได้น่ะ
สมัยมองอันนั้น10 บาท
10 บาท
10 บาท
เป็นถุงนั้น3 บาทเนาะ
เอาซิปแน่มากินปลาเสี่ยงสักเสือนะสาว
10 บาท 10 บาทอุดหนุน
ใหม่อยู่เนาะ
ไม่กะโอ้ยไปเจ้าเนี่ย
ห่อนขนาดเลยนี่
เก็บกำเดียวผมได้ผมโตมันเย็นละ
10 บาทกัน
10 บาท
ครับ
10 บาทเหรอ
อุดหนุน10 บาทเอง
ล้ำกอง
ลำเจ้า
ไม่แพงนะครับ
อันนี้เหรอ
มีประโยชน์สีม่วงนี่ทำให้สีผิวพรรณสดใส
ละ 3 บาทเจ้า
ครับ
นี่ไม่เคยกินว่ะ
ลำมันตึงหวาน
ลำเจ้าหวาน
ถ้าสีม่วงนี่ตึงแบบผิดหวังอะไร
กระเทียมโทนก็มี
อันนี้ครับ
ถ้ามันหวานเอาจิ้มน้ำตาลก็ได้
กระเทียม
ครับ
เจ้า
ต้องจิ้มนะเจ้าต้องจิ้ม
นู่น ปลากระดุกปลา
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พูดปลาหลาดงูปลาไหล
โอ้ ปลาไหลปลาไหล ปลาไหล
ได้นามากะ
เจ้า
วู้ นักขนาดคนดักเอาเนาะเจ้า
เจ้า
สอบเก่งกันเนาะครับ
ปลาเหยียนปลาไหลดักเอา
ปลาไหล
ข้าวสาลี
ข้าวสลีเมียงข้าวสลีแมงดา
เยอะ เมียง
ครับ
แมงดาไปเยอะใดน่ะป
ไปปลูกทำพันธุ์
อ๋อปลูกทำพันธุ์
ลูกคำพันอ๋อมีกล้วยไข่ตัว
จ้า
กล้วยไข่ก็มี
ถ้าไข่ผีตะไดเจ้า
มีหลายราคาเจ้า
นี่รู้
อันนั้น3 บาทเจ้า
เอาซาบาทนี่
ซาวบาเนาะสวยๆเลยเนาะ
โอ้งามขนาดนี้ถ้าไข่ที่บ้านเนาะ
เจ้า
ซื้อผลไม้ไปเจ้าอันติบะเสียกินได้เลยอ่ะ
ครับ
พักนี่ไม่ซื้อเสือเดินทางอยู่
<laughs> เดี๋ยวจะเสียเนาะ
เดี๋ยวจะเสีย
ไม่ได้ทำอาหารครับ
ขอบคุณเจ้
ขอบคุณเจ้
ครับซาว
า
า
บาทซาวบาทแวะอุดหนุน
กระเทียม
ครับ
ท่านนยากันเนี่ยนี่
กุ้งเจ้า
โอ้จิกกุง
ที่กรุงที่พี่ขายตัวตะได
ตัว3 บาทเจ้า
ว้าวได้ราคาเนอะ
ตัว3 บาท อันนี้เผาแล้วเนาะโรเป็นนี่
ยัง
เป็นอยู่เจ้า
อ๋อยังเป็นอยู่
ของล้ำ
ถุงใน 20ตัวเจ้าอันนี้มัน 14 ตัวนี่ถุง20 ตัว
มะนาวซาวบาทเจ้า เสียดายเขาที่บ้านบ่
อ๋อครับนี่จิกกุงจิกกุงมาละ
4 วันนี่บัดเหลือเนาะ
ต้องมีผักใส่
เสียขอบคุณแล้ว
ครับ
3-4 วันคน
ขอบคุณครับโอ้
โอ
ตัวละเท่าไรเนาะน้อง้
ปลาไหลปลาไหล
ฮะ
ตัวละเท่าไร
3 บาท
3 บาท
3 บาทว่ะ
ถึงราคาเนี่ยถามดอยไหนก่อนราคาเนี่ยมั้ง
โอ้ปลาไหลใหญ่มากนี่ โอ
เปิด
ไปเย็นยัก
้
ตู้
เอาเลย
ปลาเยียนยักษ์
ยังไม่ใหญ่
ปลาไหลนี่ใหญ่มากเลยเนี่ย
เอาปิ้งกันเนอะเจ้าล้ำ
ครึ่งโล
ตัวเกือบเท่าแขน
นะ
มือเขานี่
โอ้โหใหญ่
4 นิ้ว โอบ
เป็นอยู่ไหมเนี่ย
ว่าสิตู้ไว้
เอาไปแล้ว
ยกไหน
ต้องถอด
อ๋อโทรอยู่
ครับ
โอ้
ไซส์แบบโหด
ดอกกล้วย
ปลาใหญ่แต่เดี๋ยวหน้านากับปลาไหลนักนะแม่เนาะ
มากครับ
อันนี้มันจะเอา400แกนว่ะแล้วมันเอาไปใส่200แกน
ครับ อุดหนุนกันเรื่อยๆนี่นี่ก็เยอะครับโอ้โห
เอา ไป
ปลาไหลเนาะ
โหปลาไหล
นี่ปลาไหลเจอ
ปลาไหลไซส์แบบบิ๊กเบิ้มแล้วเนี่ย
ขายกำถุงใหญ่ไปขายยังไงน่ะ
ครับ
ขายเมาถุงเลยกะ
ขายเมาถุงครับ
โอ้ปลาเยอะแยะมากมาย
ปลาไหลเยอะเนาะช่วงนี้
แปลงนา
เจอบริษไม้แล้วเราถามราคานี่เท่าไหร่เนี่ย
มาริไหมมาริไหม
ครับ
โอ้ เม็ดมะม่วงทอด
เจ้า ตำน้ำพริกอร่อยอร่อยเจ้า
อร่อยล้ำขนาดเนาะ
ครับ
ผักสดๆมาร่าก็มีตำส้มค่ะ
ครับ
กุ้งสดกุ้งนึ่งร้านส้มตำแซ่บๆปลาแห้ง
อ๋อ
ซาลาเปาโอ้โหมาแกนใหญ่ขนาด
โอ้แกนใหญ่เนาะ
เจ้า
ซาลาเปาแกนหลวง
ลูกโต
อิ่มเลยแกนเดียว
กินได้สะใจ
จุกเลยเนาะ
ๆครับ
เลยว่ะ
แบบห่อนๆกับนี้เนาะไส้อย่างน่ะ
มีไส้หมูไส้ถั่ว
ถ้ากินได้สะใจเลยว่ะ
แปลงคนเดียวกะ
เจ้า จะเนี่ย
ขับมากะ
แม่หลวงทำที่บ้าน
อ๋อ
แกนตัวใดน่ะ
ครับ
15 บาทเจ้า
ว้าวไส้ถั่ว
มันนี่มีม
แกน
มา
มือนะ
15 บาท
อันเหรอแม่
อ่ะคนนี้สนใจ
มีมือ
ปุ่นไปทอ
ซาลาเปา
แล้วเนี่ย
ไปหอแม่เปิดฮะซบ
วันนี้ก็เตรียมมือหมดแล้ว
อ๋อนู่นนู่นนู่น
จ้าอ๋อ
ครับ
15 บาทก็อิ่มได้
อ่ะขอดูหน่อยนะแม่
หมดละกะไส้ถั่ว
นี่เจ้า
โอ้แกนใหญ่เต้นอ
อันนี้ใหญ่นี่เป็นไข่เค็มเจ้า
อ๋อไข่เค็ม
โอ้ไข่เค็มอ่ะ
ไข่เค็มหมูสับเจ้า
แล้วก็ถั่วแล้วครับ
ถั่วสีม่วง
อ๋อถั่วสีม่วง
อันนี้สีขาวนี่เป็นหมูสับได้
อ๋อเอาถั่วลูกนึงแล้วกันครับ
เจ้า
โอ้ลูกโตๆเลย15 บาทเนาะ อ่ะอุดหนุนอุดหนุนครับ
อร่อยอร่อย
ครับ15 บาทนะครับอุดหนุนไหมคะ
มืองามอ่ะได้ให้มาซาว
โอ้ลูกโตเลยเนี่ย
อันนี้แต่ง แต่ญี่ปุ่น
ครับ จ่ายตังก่อน
ก็ขม
นะครับ
มันกรอบ
15 บาท
เออเธอไปไหนวะ
ไปละค่ะ
กินเลยก็เจ้า
ครับ
ป้าร้อน
อ้อมแม่ไปเหมือนกัน
หอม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 
กินได้ไหม
ไส้แน่นกว่านี่
ร้อนๆโอ้ฟูๆเลย
อู้ ว้าวนึกว่าห้อนวะ บ่ห้อนตัวใดฮะ
มาฮอดอะไรกัน
ครับ นุ่มไหม
ล้ำขนาดเนอะล้ำเจ้า
ครับ
ไป
ขายดีขายดีนะครับไป นี่ครับตลาดบ้านๆท้องถิ่นเนาะ
อร่อย
ครับ เดินทางกันต่อเนาะ
เดี๋ยวจะไปซื้ออุดหนุนกล้วยหอม30 บาท
แวะมาอุดหนุน
เราซื้อต่ำบ้านๆนี่จะ
กล้วยหอม
เจ้า
ราคาถูก 30 บาทดู
เปิ้น
ครับ
อันนี้ของมันของสวนบ้านเฮาได้หรอตึงขายบะแป้งนี่นะ
ขายในเวียงก็ 60 บาทอะเนี่ยพี่เทพ
แม่นเนาะ
รอบนอกนี่
แล้วก็บ่ต้องฟังกินเดี๋ยวสัก 3-4 วันก็ได้กินละ
30
แม่นเนาะ
รอบนอก30 บาทถือว่าถูกเนาะ
บ่ต้องเอาออกถุงเนอะลุงเนอะเอา
ครับ
ใส่จ้า
ห้อยอย่างนั้นเลย
อ๋อห้อยแบบนี้เลย
เดี๋ยวตังทอน เจ้า
ครับ
อากาศมาใหม่ๆเลย
โอ้ประกันมาแล้ว
อากาศมากำลังมา
จ้าแวะมาอุดหนุนได้
ของเริ่มมาวางขาย
ตลาดเย็นป่าตึง
ปลาตึง
ครับ